ค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันแล้วในช่องชมพู่ Channel ฟ้าดินนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft วันนี้มาครับของเราก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห ตัวเรายังสวยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะปรับเป็นเอาชีวิตรอดนะ ปรับเป็นเอาชีวิตรอด ไปค่ะทุกคนเราไปหาของมาสร้างบ้านกันดีกว่า มาดูกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรแล้วเราจะมาทำไมเราต้องมาเกิดที่ทุ่งไม้อย่างนี้ด้วยนะ ไปทุกคนเราไปหาของกันเลย ตอนนี้เราก็เจอไก่นะคะขอฆ่าตัวหนึ่งเพราะว่าเอาไปทำเป็นอาหารนะคะเดี๋ยวจะไม่มี เดี๋ยวพวกซอมบี้ก็จะมาแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาแกะนะคะ แกะ เดี๋ยวตัดไม้ไปหน่อยก็ยังดีนะคะ เพราะว่าตัดไม้ไปทางด้วยเพราะว่า นี่เราไปทำร้ายแกะก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะมืดนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้ามืดนี่ซอมบี้มันจะมาค่ะแล้วเราก็เจอแกะสีขาวแล้วก็ ตี ตอนนี้ แกะสีขาวโหตายไปที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนตายไปที่เรียบร้อย แล้วเราก็จะไปเดินหาแกะอีก2ตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเจอแกะแค่ตัวเดียวเอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนไอ้ขึ้นไม่ได้ เหมือนเราจะเห็นแกะแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใช่แกะหรือเปล่านะ สรุปคือไม่ใช่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะ ไปหาแกะด้วยมือของเราเอง ทุบ เกะกะ นะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ เสียงเลยไม่ค่อยจะชัดนะ ไม่ค่อยจะได้ยินนะ เพราะฝนตกค่ะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็กดไลค์กันมาเยอะๆนะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปต่อไป ดูเหมือนตรงนี้จะมีแต่ไก่นะ คือต้องการแกะไม่ได้ต้องการไก่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินหาก่อน แต่ถ้ามืดนี่เราหาเลยนะ ถ้าเรายังไม่เจอแกะ ยังไม่มีเตียงนอนนี่เราต้องหลบซอมบี้นะคะ ถ้าเราไม่หลบนี่ จบเลยค่ะ อุ้ยตรงนู้นเป็นหิมะทุกคน ลองไปกันดูไหมคะทุกคน เดี๋ยว เราเจออะไรบางอย่าง เฮ้ยเราเจอไม้ไผ่ เราไม่รู้นะคะว่าไม้ไผ่จะทำเป็นดาบได้หรือเปล่า ไม้ไผ่เราทำเป็นดาบได้แล้ว <laughs> เราจะไปเกาะนู้นกันดีกว่าไป แล้วเกาะน่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวทำไมต้องลงน้ำด้วย ในเมื่อเขาก็มีทางลงให้อยู่แล้ว สมองจะกินแล้วอ่ะค่ะทุกคนสมองจะกินพี่แล้วไปเรารีบไปกันดีกว่า ก็จะมืด เราจะไม่มีเตียงนอน ไปค่ะทุกคน ไปกันเลย โอ้โหน้ำเน่า จะไม่มีสัตว์หรือไงเราเนี่ย เอาเป็นว่า เราไปสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปสร้างบ้านกันนะคะ ไป มีม้าด้วย เราลองไปฆ่าม้ากันว่าจะได้อะไร นี่โอ้ย เฮ้ยเราเจอแกะแล้วทุกคน เราเจอแกะ แล้ว อือหือขึ้นเลย ขึ้น โอ้โหเราตกน้ำอ่ะทุกคน คือไม่เข้าใจชีวิตนะ เจ้าแกะน้อยมาให้ฉันฆ่าดีๆ นี่ แกจะหนีไปไหนไม่ได้ ในการทำงานโอ้เราได้เนื้อมาตั้ง2 ชิ้นเนี่ย แกะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเองขอร้องว่าไง พูดถึงขอร้องนี่มาเลยนะคะทุกคน เฮ้ยไปไหน มานี่นะมานี่ ฮ่าฮ่า ตัวนี้เราก็ได้ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปตัดไม้แล้วก็มาสร้างบ้านกันค่ะ ก่อนแรกเราต้องตัดไม้ทำเตียงรอก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้จะมืดแล้ว เราต้องตัดไว้รอก่อนนะคะเราต้องตัดไว้รอนี่เรายังไม่มีอะไรที่ทำเป็นพวกอาวุธนะคะเพราะว่าเรายังไม่เจอไม้เลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตัดไม้ให้เสร็จก่อนนะคะ ก็จะช้านิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ขวานนะคะขวานที่อยู่ในไมน์คราฟอะค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาเป็นเอาชีวิตรอดนี่ไงเห็นไหมพระอาทิตย์ตกดินแล้วรีบคราฟก่อนดีกว่าทุกคน รีบคราฟรีบคราฟ ทำเตียง ไม่เป็นไรเราทำนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องทำของก่อนนะคะ นี่เอามาอันนึงโอเค เรารีบสร้างเลยค่ะทุกคนรีบสร้างรีบสร้าง เอาเตียงหนึ่งอัน ได้มาแล้ว นอนเลยค่ะ จะรออะไรเอายังนอนไม่ได้ จะให้รอซอมบี้มากินนี่ไงนะ ไม่ นอน ทำไมนอนไม่ได้อะนี่มืดแล้วนะโอ้โห ซอมบี้ต้องเกิดแน่ทุกคนซอมบี้ต้องเกิดแน่ๆเลย นอน นอนได้สำเร็จแล้วทุกคน เราก็จะได้ไม่โดนซอมบี้นะคะเป็นไง ไม่โดนซอมบี้อะครับ ซอมบี้ก็ไม่อยู่ ทุบก่อนนะคะ อุ้ยเรามีไม้แล้วเราจะได้มาทำเป็นอาวุธแล้วนะคะเราจะได้ทำเป็นอาวุธนะคะ เรามาลองดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าทำอาวุธอะไรได้บ้าง โหอันนี้ต้องใช้ไม้หลายอันเลยอะ นี่เราต้องการอันนี้ก็คือมันต้องใช้ไม้หลายอันอยู่เนาะ ทุบก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านกันนะคะเฮ้ยทุกคนเห็นแอปเปิลไหม มีต้นไม้อะไรพวกนี้ด้วย ทุบแล้วมันแตกนะ ได้มาแล้วทุกคนซอมบี้น้ำ เราจะไม่ยุ่งนะคะเพราะว่าเราต้องสร้างบ้าน ปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วกัน เราจะได้มีต้นไม้ใช้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเรา อันนี้ก็จะสร้างไม่ต้องเยอะมากนะคะ สร้างตรงนี้ดีกว่าไหม นี่ไงตรงนี้แหละค่ะทุกคน เราก็จะสร้างไม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้องสร้างไม่ใหญ่นะคะเพราะว่า เพิ่งเริ่มนะคะ จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ ทำนี้ เดี๋ยว ทำผิด ปุ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อีกไม่ได้เอาได้แล้วไปค่ะทุกคนเราไปตัดไม้กันดีกว่าไป นี่นะคะ เราจะมา ตัดไม้ต่อนะคะ เราก็จะสร้างบ้านก่อนนะคะ สร้างบ้านก็เป็นบ้านไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเคลียร์นะคะ เคลียร์ค่ะ ถ้าบางคนหลายถามว่าทำไมไม่ไปหาหมู่บ้านนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาเดินดีกว่าค่ะทุกคน สร้างบ้านอยู่เอาเองดีกว่า ถ้าชีวิตจริงเป็นแบบนี้น้องๆจะสร้างบ้านอย่างไรคะ ถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนะคะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้ครบแล้ว อุ้ยทุกคนเจอไม้อีกแล้ว เราจะได้ทำขวานได้แล้วทุกคน โอ้ มีไม้ตั้งหลายอันเลยทุกคน ปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ เอาไว้ตรงนี้นะ นี่นะคะ นี่เราก็จะได้อันนี้มาอันนึง เย้ ไปทุกคน อือหือ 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 ตอนนี้คือ เช้านะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ ต้องใช้ได้หรอก ยังไม่ทันได้ตัดไม้เลยต้องใช้แล้วอะ จะสร้างบ้านไม่ต้องเยอะนะคะ นี่เราได้แล้วเห็นไหม แค่นี้เราก็ได้แล้วทุกคน ไม่ต้องสร้างอะไรมากมาย เฮ้ย เอาไว้นี่แหละ แล้วก็ ตรงนี้เป็นประตู แล้วเราก็ตรงนี้แล้วกัน นี่นะคะ เราก็จะสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้าน โอ้ ไม้ไม่พออีกแล้ว เราไปตัดไม้กันดีกว่าค่ะทุกคน ไปตัดไม้ฝนก็ตกนะคะ น้องๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงพี่ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยได้ยินนะ ก็ขออภัยนะคะ ฝนตกค่ะ ไปกันค่ะ ได้แล้วก็ปลูกสิคะ มาค่ะทุกคน มาตัดไม้กันดีกว่า นี่เราได้ไม้กันแล้วนะคะ ได้ไม้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ ต้องใช้ไม้ในการทำการสร้างบ้านนะคะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่เราสร้างบ้านใหญ่โตเลยเนาะทุกคนเนาะ มาทุบต่อทุบต่อรีบสร้างบ้านก่อนที่จะเย็นดีกว่าค่ะทุกคนไปกันเลย โอ้แบตจะหมดค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะ มาทำต่อ นะคะ นี่ค่ะ มันเกิดมาจากไหนเนี่ย ไปกันค่ะทุกคน มาม่า โอ้ ใน บ้านเล็กๆนี่มันยาวมาก ยาวมากเลยนะคะเนี่ย ยาวมากๆ อุ้ยเราหิวข้าวอ่ะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่มีเตาผิงเลยอ่ะ ทำไงเดียทุกคน ไม้หมดอีกแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP 2 นะคะ